วันนี้เมนูแซ่บค่ะทำยำมะเขือยาวทอด น้ำยำเครื่องแน่นมาก จะทำกินเองหรือจะนำไปทำบุญที่วัดวันพระ รับรองอร่อยไม่ซ้ำใครแน่นอน หั่นมะเขือยาวเคล้าน้ำเกลือ และนำไปล้างจะช่วยให้มะเขือไม่ดำค่ะ สะเด็ดน้ำผึ่งให้แห้งแล้วนำไปทอด ใช้ไฟกลางทอดไปเรื่อยๆนะคะ จนมะเขือเริ่มออกสีเหลือง ก็ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันพักไว้ค่ะ จากนั้นก็มาลวกกุ้งสด พอกุ้งสุกก็ตักพักไว้ค่ะ แล้วรวนหมูสับต่อเลย เทคนิคให้หมูและน้ำยำอร่อยก็ขวดนี้เลยซีอิ๊วขาวตราภูเขาทอง ช่วยทำให้หมูหอมและน้ำยำกลมกล่อม เตรียมเครื่องเสร็จก็มาปรุงน้ำยำกันค่ะ ใส่พริก น้ำปลา น้ำตาลทราย น้ำมะนาวและน้ำพริกเผา และขวดนี้ค่ะ ซอสพริกเผ็ดน้อยตราภูเขาทอง ช่วยกระชับรสชาติยำให้นัวครบรส ใส่หมูสับที่รวนซีอิ๊วขาวไว้ ชิมให้ได้รสชาติที่ถูกใจ จากนั้นก็ใส่กุ้งลวก หอมแดงซอยและผักชีต้นหอม คนให้เข้ากันดีน้ำยำก็เสร็จแล้วค่ะ บอกแล้วว่าน้ำยำของเราแซ่บแน่นอน และอีก item ที่ต้องมีคือไข่ต้ม ไปจัดจานกันค่ะ วางมะเขือยาวทอด การทอดจะทำให้มะเขือยาวไม่เละและกัดอร่อย และตามด้วยไข่ต้มค่ะ ปิดท้ายด้วยน้ำยำแซ่บ เมนูนี้ไม่ควรพลาด ทำกินเองหรือนำไปทำบุญ ถูกใจทุกคนแน่นอนค่ะ